พี่ต้นช็อปไลฟ์อยู่นะครับทุกคน
อะไรนะ
ต้นช็อปศูนย์หนึ่งนะครับ
นี่ไงโรงเรียนข้างโรงเรียนข้างๆมาใช่ อย่าไปสนใจค่ะแอด <laughs> ใจเย็นพี่พุ่งใจเย็นครับแอดเชียร์ใคร อ่าแอดเชียร์หมอนพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ แอดเชียร์หมอนทองนะครับพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ แต่วันนี้แอดจะเป็นกลาง
ตอนนี้หมอนทองกำลังวอร์มอยู่ที่สนามนะครับ
สวัสดีนะครับห้าพันสองร้อยท่านนะครับ ห้าพันสองร้อยท่าน
เวลาใกล้เริ่มแล้ว
ผู้เล่นทั้งสองทีมครับ มาที่จุดชัย
เสียงกรี๊ดกร๊าดอยู่บนอัฒจันทร์
ครับ ผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงครับมาเช็คกติกาณเวลานี้ด้วยครับ
โอ้ยวันนี้เด็กเต็มเลย
ไม่ไหวอยู่ฝั่งนู้นร้อนวันนี้ร้อนเกิน
อ๋อไป ไปอยู่ฝั่งนู้นมาเหรอ
ใช่
อ่านะครับเปลี่ยนจากดูหมอนทองวอร์มเรียบร้อยนะครับมาดูฝั่งนนทบุรีวอร์มกันบ้างนะครับมาในครีมสีส้ม สีส้มดำนะครับมองไกลดำๆหรือว่าไงอ๋อสีอ่า กรมท่านะครับกางเกงกรมท่านะครับอืม
ใครอยากชมเกมไปดูที่ตอตอของต้นช็อปศูนย์หนึ่งนะครับ
ใจเย็นครับดูหน่อยครับดูหน่อยครับทุกคนดูหน่อยทุกคนอย่าพยายามให้แอปแพ้เสียงในหัวเลยนะครับ
เอฟ ซีหมอนทองวิทยาไลฟ์อยู่ที่สนามนะครับ
ทุกคนใจเย็นนะครับทุกคนดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
ไม่ยอมดูเหรอ
ไม่ยอมดูไม่ยอมดูครับดูดูหน่อยครับก็คือเยาวชนของชาติเหมือนกันนะครับผม อ่าสุดท้ายแล้วน้องก็คนไทยด้วยกันนะครับทุกคนน้องก็คนไทยด้วยกันนะครับอนาคตของน้องก็คืออนาคตทีมชาติเหมือนกับเอ่อหมอนทองวิทยาเรานะครับทุกคน <laughs> ตายกู <laughs> ดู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 นะครับนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
บรรยากาศกองเชียร์ฝั่งนู้นจะเป็น เด็กนะครับที่มาจากโรงเรียนนะครับวันนี้ครับเอ๊ะคุณครูมาหรือเปล่าครับ ยังมองไม่เห็นคุณครูเลย ไม่ดูค่ะไม่ดูค่ะดูหน่อยครับไม่เป็นไรครับทุกคนครับดูหน่อยนะครับดูหน่อยดูหน่อยเอาหน่อยครับทุกคนนะบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นฝั่งนนทบุรีนะครับผม อ่าตอนนี้เดี๋ยวดูน้องหมอนทองเรานะครับตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ใต้เต็นท์นะครับรับโอวาทจากพ่อครูสกล นะครับแต่มีเสาบังหน่อยนะครับทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับทุกคน